เอาล่ะ ก็จะไม่ให้นี่รู้เลยนะ ว่าถ่ายคลิป โอเค ไป จะไม่บอกเลยมากขี้เกียจ ไปไปไป ไป เดินสักซี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปไหนไปไหน เฮ้ยมันออกนอกสนามเรือ เข้าไปเข้าไป อี อี เสียงปูพูด เสียงปูพูดเสียงปูเวา จะไม่ให้เกียดขาด มันเดินออกนอกสนามด้วยเลย จะบ้าจริง ปุ๊บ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  ปุ๊บปิ้ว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 
เดี๋ยวปู่ออกไปปู่ไปนั่งก่อนข้างนอกเดี๋ยวไปฝึกก่อนอีกไปฝึกอีกก่อนนะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว เอ วาย เกอ Jesus R R E บู อิงชนะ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  ชิงชนะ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 บ้านตะไทยจะไม่ให้รู้นะ ส้มแกกินหมูปิ้งเนี่ย ปู่บอกให้หมูปิ้ง ปู่บอกให้หมูปิ้ง กดง่ายๆ ย้ายหรือเสียชีวิต การหยุดเดิน สิ่งรอบคนโซลา โชคดี A fixed fat เนี่ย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  เดินเดินเดินวิ่ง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  วิ่ง วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งพลังงานหมดแน่ เพื่อนไปไหนน่ะ ไอ้ใช่นู่น อย่าเกินขอบเขตนะพวก อย่าเกินขอบเขตเยอะเฮ้ยเดินไปไวยังอะ เอ้ยอย่าเดินไวหน่อยเฮ้ย อย่าเดินไวดี ตายแล้วมั้ง สภาพนี้ไม่น่ารอดแล้ว มันฝรั่งร้อน เนี่ยนี่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ อีไปเร็ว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  มันฝรั่งร้อน ไม้เจ็ดไม้ โนจะต้องมาเกินกลางป่า ฉันหิวจะเยินจะแย่อยู่แล้ว อีเร็ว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  ข้ามสะพานข้ามสะพาน ทำให้เร็วได้ทำให้เร็ว ทำอะไรได้ทำให้เร็ว เร็ว เราไม่มี stamina เหลือแล้ว เอือแตก เจ็ดสามสิบเจ็ดคน เอ้ย เดี๋ยว แอปเปิ้ลไปกับสู่โซนไปไปไปดูดู กับสู่โซนกับสู่โซนกับสู่โซน ดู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  กินแอปเปิ้ลก่อน เดินต่อเดิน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  เดินโอเค ได้ฟื้นฟูค่ะความห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลิงโซ่โอ้โน แต่ฆ่าไม่ได้ลิงโซ่ อะไรวะเนี่ย ลิงโซ่คนนู่น นู่น สุขภาพเหลือเจ็ดห้ามันเหลือได้ไงอะ ลิงโซ่ ปืน กลับสู่โซน ค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆนะต้องเหลือ stamina ไปบ้างละ พอพอพอหยุดหยุดหยุด หยุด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  โอเค จะต้องหิวตลอดชีวิต ต้องรีบเดิน ชีเออต้องรีบเดินต้องรีบเดินต้อง running ต้อง running ต้อง running เฮ้ยไปไวยังอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไวยัง อี ไม่ได้เปิดเดิน ความทนทานต้องเหลือไว้ กระดอบฮะอะไรอะ ไม่รู้ กระดอบคืออะไร ไม่รู้ เฮ้ย ระเบิดอ๋อระเบิด สุขภาพของฉัน ฉันจะหิวตายก่อนไหมเนี่ย อ๋อ อือตายเนี่ยตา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 ย ฉันเดินต่ออย่าหยุดยั้ง การตัดสินแสง หิวข้าว เสกข้าวมาก่อนได้ไหม เพื่อนยังอยู่ด้านหลังนะ เดินเพื่อนเหลือเท่าไหร่ ห้าสิบ หกสิบห้า ต่างกันมากแต่ตอนนี้ต้องหิวข้าว ใครก็ได้ช่วยด้วย ขอร้องได้ไหม ขอร้องได้ไหม อย่าทิ้งฉัน เพราะฉันคือตัวแทนของ อีกระดอกมันมาอีกแล้ว มันจะสุ่ม คืออะไรอะกล่องของขวัญเนาะ รับได้เหรอ ไม่เคยเห็นอะ ไม่เดินต่อตายนี่ ถามว่าทำไมไม่เดินต่อที่ไหนได้จะตายเนี่ย เออ เออ <laughs> ทำไมฉันต้องมาทนทุกข์ทรมานขนาดนี้ฉันหิวจะแย่อยู่แล้ว อีไปเร็ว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  อย่าวิ่งเยอะ เดี๋ยวมันใกล้รถเกิน เวลาพักผ่อน กลับไปสู่โซนหลังจาก คุณกำลังจะเสียชีวิต อะไรอะ ให้เวลา ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว ฉันจะตายอยู่แล้ว ช่วยฉันด้วย ฉันจะหิวตายอยู่แล้ว ฉันยอมหิวตาย เพื่อไปเอือ ฉันหิวตายจากความหิว ไม่มีใครแบ่งอาหารฉันเลยฉันเลย ชมเพื่อนยังอยู่ไหม ไม่ใช่เนาะ เพื่อนไม่อยู่แล้ววะ โอเคไว้โชคดีไป เล่นอีกแปดคนโอ้ฉันจะบ้า มูฮ่า ใกล้ เดินหรือตาย เอาเพื่อนยังอยู่เหรอเอ้า แล้วก็ไม่บอก แล้วก็บอกบอก สนุก มุสปัส เฮ้ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วใหญ่แล้ว มวยเกมมวยไทยไม่มีชื่อ เจ้ายังรอดได้ไง ข้ารู้ไหม ข้ามันทุกข์ทรมาน กว่าเจ้าอีกนะเจ้าสุขสบายเหลือเกิน ขี้งอเหลือเกิน เตระบำ เอ้ยลืมไปว่าต้องคืนเงินพี่โน่นแปด มันหนึ่งมันสองมันสามมันสี่มันห้ามันหกมันเจ็ดเอ้ยลืมไปดิว่าต้องคืนตังพี่โน่นแปด อังสิบ จอดกี่นาทีก็ไม่รู้อะช่างมันเถอะ ไม่ได้สำคัญอะไรอยู่แล้ว โอ้หาเวน บอกเลยชอบแน่นอนมวยไทย ฮะ ไม่เล่นแล้วนะเพราะอะไร คอยบักจะอัดคลิปอยู่เลย หน้าต่อเนื่อง มัด บล็อก ไลนิ่ง ไลนิ่ง วิบก อี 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 บล็อกพิว พิวพิวพิว อืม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 ไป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  บวก คืออะไร นี่คืออะไร ธนูยืน อ๋อ วิบก บล็อก ไป บล็อก ฝึกซ้อมมวยไทย ต้องบล็อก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 ก่อนบล็อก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  ไต่ต่อ บล็อก บล็อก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  บอกเลยถ้ามีนี่ก็คือฟาร์มยาวๆ ฟาร์มมันเจ๊กเจ๊กยาวๆฟาร์มไม่เจ๊กเจ๊กยาวๆปิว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  ไม่เลื่อนไม่ลดเลย หรือไม่ลดหรือวะ ช่างมัน เมื่อไหร่มันจะเอากันเสร็จเนี่ย เรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละ การค้า ที่ต้องต่อยให้ได้ จะได้อยู่โซนนี้ นักมวย มวยสุดยอด เอ้าไม่สู้เลยว่ะ มันไม่มีอะไรเล่นเลย มวยไทยก็เพิ่งเล่นครั้งแรกด้วย ใช่เพิ่งเล่นครั้งแรกก็ ก็อย่างที่บอกเพิ่งเล่นครั้งแรก อาซีโบเล่นครั้งแรกเออ ดูดิ โอ้ ใครจะสู้ฉันบังนี่ มาหาหน่อย มาหาหน่อยเดโบ กำลังอัดคลิปอยู่เลยเร็ว ใครก็ได้มาทีขอร้อง please ฉันขอร้องเลยด่วนๆ เร็วมาหน่อย ใครก็ได้บอกเอามาหน่อย เออมาฉันเจอละ คือศัตรูของฉัน ไฟ ไปไปด้วย บล็อก บล็อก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  ไหนนี่ บล็อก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 นะบล็อกบล็อก อืม โดนสักหน้าจุด บล็อกบล็อกบล็อก บล็อก รถ บล็อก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 ต่อยไปเลย ไปโดนไป มัดมัดมัดควิ่งควาย เออเออควิตเตอร์ควิตเตอร์ควิตเตอร์บล็อกบล็อกบล็อก มันไปช่วยเลยลูกบล็อกอะ ฉันต้องบล็อกก่อนฉันต้องบล็อกฉันต้องบล็อกเออ ไปที่ทาง โตคู่แค้นของฉัน เฮ้ย เอือดาว ลุกขึ้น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  ลุกขึ้นลุกขึ้น ไม่ยอมหรอก ไปซะไปลงนรกซะเออ คือตายยากใจเย็นจริงๆเร็ว บล็อก เอ้ย เจ้า บ็อกซ์ ทำไมมันใช้ไม่ได้วะ ไลนิ่งไว้ ไม่โดน เคโอไม่เอาแล้วเบื่อ